สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ หลังจากรู้ผลสลากกินแบ่งออกนะครับเมื่อวานนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็เจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่งนะครับสองตัวล่างออกหก สามนะครับ ภาพรวมที่สรุปให้ก็หลุดนะครับใน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก็มีเข้ามาเฉพาะ ชุดตารางนะครับ ที่ เข้ามาที่เลขล่างนะครับ ชุดตารางก็มีท่านผู้ชมถามเข้ามานะครับว่าเวลาจับคู่ให้แล้วทำไมไม่เข้าไม่ถูกนะครับ ชุดตารางนะครับ ที่เลือกมาก็คัดเอาตัวที่มองว่ามีความโดดเด่นนะครับทั้งเลขบนเลขล่างนะครับไม่ได้แยกกันนะครับ ก็ ถ้างวดไหน เลขบนเลขล่างมันไปในทิศทางเดียวกันมันก็จะเลือกง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้า งวดไหนเลขล่างเลขบนเด่นไปคนละแนวคนละตัวก็จะเลือกยากนะครับ อย่างงวดที่แล้วที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนนะครับที่เลือกมา ก็เลข หกเลขสามนะครับหกคู่หก สามนี่ผมก็ ไปเน้นที่เลขบนนะครับไปเน้นที่เลขบนนะครับจับคู่ให้ก็มีคู่สาม หกนะครับ ให้เด่นที่เลขหกกับเลขแปดนะครับ แต่จริงๆล่างก็เด่นเหมือนกันนะครับเลข คู่หก สาม สาม หกนะครับในชุดสรุปล่าง ในสูตรเลขล่างนะครับ แต่ที่เลือกมาไม่ได้เลือกเลขหกนะครับจริงๆเลขหกก็เด่นนะครับในหลักสิบล่างก็เลือกเอาตัวที่เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับก่อนนะครับเลือกมานะครับอย่างเลขหกในหลักสิบก็มีอยู่สามสูตรนะครับที่ เข้ามานะครับ แต่ ไม่ได้เลือกเลขหกมานะครับในงวดที่แล้ว ก็เน้นไปที่คู่คี่ก็ถูกนะครับเลขล่างนะครับในงวด ในงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่า เสียดายที่ไม่ได้เลือกเลขหกมานะครับในหลักสิบ ในหลักหน่วยก็เน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสามนะครับ หลักสิบนะครับเลขหกนะครับที่ได้เลขหกก็จะมีอยู่หนึ่งสูตรนะครับสองสูตร สามสูตรนะครับ ส่วนเลขสามนะครับเลขสามในหลักหน่วยนะครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรเหมือนกันนะครับ สองสูตรนี้ชุดสุดท้ายที่ลงให้นะครับโค้งสุดท้ายชุดสุดท้าย ที่ลงให้เทียบชนกันสองสูตรเข้ามาที่ตัวชนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามสองสูตรนี้นะครับ ที่ชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามกันต่อนะครับชนกันที่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับ ก็ อธิบายต่อนิดนึงนะครับ ชุดตารางนะครับ ที่ผมมาจับคู่ให้ก็จะอย่างที่ บอกนะครับก็จะมาแยกบนแยกล่างนะครับ แต่ในที่เลือกมาในชุดตารางนี้ไม่ได้แยกบนแยกล่างให้นะใครชอบตัวไหนก็ เอาไปจับดูนะครับ ถ้าชอบเหมือนผมก็ตามที่ผมสรุปนะครับ งวดนี้ผมก็ ไม่ได้เหมือนกันนะครับหลุดเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไปเน้นที่บนมากกว่านะครับ คู่สามหกหกสามนะครับ ล่างผมก็ไปเน้นตามที่ผมสรุปให้นั่นแหละครับก็คือคู่ ตามนี้นะครับเลขล่างก็ไปเน้นคู่แปดสามนะครับ ส่วนตัวก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ไปให้น้ำหนักที่เลขบนนะครับคู่สามหกหกสามนะครับ ภาพรวมก็ถือว่าหลุดนะครับ ในงวด วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับในภาพรวมของ ชุดสรุปนะครับก็ส่วนชุดตารางก็ ดวงใครดวงมันนะครับ อันนี้ถ้าให้แยกบนแยกล่างก็จะง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับให้แยกบนแยกล่างอย่าง เลขบนก็อาจจะเลือกมาสักห้าตัวนะครับตัวเด่นอย่างนี้นะครับถ้าแยกนะครับเลขล่างก็อาจจะเลือกมาสักสี่ตัวนะครับตัวเด่นอย่างนี้ก็จะง่ายเหมือนกันแต่นี้ไม่ได้แยกบนแยกล่างนะครับคัดตัวที่มองว่าเด่นมาให้นะครับแล้วก็ใครชอบตัวไหนก็ลองไปจับดูหรือใครชอบตามที่ผมจับคู่ให้ในชุดสรุปก็ เอาตามที่ผมสรุปนะครับ ส่วนเลขบนนะครับงวดนี้ก็ลงหลักละสี่สูตรนะครับในหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยหลุดนะครับงวดนี้หลักร้อยหลุดนะครับไม่มานะครับ หลัก สิบนะครับ เข้ามาที่เลขห้า สี่สูตรก็มีอยู่สูตรเดียวนะครับที่ได้เลขห้านะครับ จริงๆสูตรที่เหลือก็มีอยู่นะครับสูตรที่เหลือ แต่งวดนี้ก็ลงน้อยนะครับ สูตรที่เหลือที่ไม่ได้ลงนะครับ มีอีกสองสูตรนะครับชนกันสี่กับห้าก็มีนะครับหลักสิบเดี๋ยวงวดนี้จะลงให้ดูนะครับ หลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งก็มีอยู่สูตรเดียวนะครับ สูตรที่เหลือนะครับก็มีอยู่แค่หนึ่งสูตรนะครับเลขหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เลือกมานะครับ หลักสิบก็เน้นไปที่เลขสามเลขหกนะครับหลักหน่วยเลขห้าเลขแปดก็หลุดนะครับภาพรวม ของ สูตรอของชุดสรุปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตามนะครับมาตามกับ หลักหน่วยสองสูตรเทียบชน สองสูตรนี้นะครับ ว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับงวดนี้ก็ชนกันที่ ตัวเดียวนะครับตัวเดียวเหมือนกันนะครับสองสูตรนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาตาม กับผลรางวัลที่ออก หกสามนะครับ หกสามชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับเข้ามาสูตรนี้เราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อ สูตรไหนผิดเราก็พักไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าสูตรที่เข้าก็จะเข้าต่ออีกนะครับมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ พูดมายาวแล้วนะครับ สูตรนะครับ เราดูสูตรนี้ก่อนแล้วกัน สถิตินะครับของสูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกนะครับที่ออกหกสอง เข้ามาเป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งพฤศจิกายน กับผลรางวัลที่ออกหกสาม เลขสามนะครับเข้ามาหลักหน่วย ล่าง เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือ เลขเก้านะครับ สามตัวหน้าสามตัวท้ายนะครับ ให้ดูตาม ถ่ายทอดสดนะครับถ้าไปดูตามใบตรวจบางทีบางอันอาจจะสลับกันนะครับครั้งที่หนึ่ง อาจจะไปเป็นครั้งที่สองครั้งที่สองอาจจะมาเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่หนึ่ง เก้าหนึ่งสามนะครับครั้งที่สอง สามสามห้านะครับบางอันเขาจะเอาสามสามห้ามาขึ้นก่อนนะครับ เวลาเราเอามาคำนวณมันก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับก็จะเข้าใจผิดนะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหลักสิบคือเลขสี่ หลักหน่วยนะครับสองครั้งหลักหน่วยคือเลขเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าเป็นสามสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง สูตรนี้ตัวแรกลบหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือศูนย์นะครับเหลือสิบนะครับเอาตัวท้าย แล้วก็บวกสอง แล้วก็บวกสอง หนึ่งศูนย์สองสี่นะครับสี่ตัว สิบหกพยหกหกนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้หลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ จากงวดเดียวกันนะครับ หกสองเป็นตัวเลขห้าตัวสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับสถิติเท่ากันนะครับ ของงวด ที่ผ่านมานะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับหกสาม เลขสามนะครับเข้ามาที่ตัวชน ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตร หลักหน่วยบนนะครับตัวแรก แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยบนเลขหนึ่ง หลักสิบหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกกันแล้วได้หกนะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นเก้า สอง ห้า แปด สิบหกพยหกหก จะมีมาหรือไม่นะครับ จะไปต่อหรือเปล่านะครับ หลักหน่วยล่างนะครับถ้าเรามาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ เลขหนึ่งไม่มีเลขศูนย์ไม่มีนะครับมีเลขสอง เลขสี่ไม่มีนะครับ ชนกันที่ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับ สองตัวเดียวเพียวๆสิบหกพย หกหก ท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับสูตรก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ